มนุษย์เราไม่เคยย่อท้อที่จะสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมา ก้าวข้ามขีดจำกัด สร้างโอกาส และหนทางที่จะเอาชนะธรรมชาติ หนึ่งในนวัตกรรมที่พิสูจน์แนวคิดนี้ได้เป็นอย่างดีก็คือ ทางเดินลอยฟ้าหรือ SkyWalk เส้นทางที่อยู่สูงจากพื้นดิน โดยเฉพาะในสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ที่จะทำให้เราได้ใกล้ชิด ชื่นชมวิวทิวทัศน์ได้โดยสะดวก ในมุมมองสวยงามแปลกตาไปจากเดิม AbdulThaitube ขอรวบรวม สิบ SkyWalk ที่ทั้งสวยและหวาดเสียวที่สุดในโลกมาฝากกันครับ อันดับที่ สิบ OCBC skyway Garden by the Bay สวนสวยในเมือง แลนด์มาร์คที่ได้รับความนิยมอีกแห่งของสิงคโปร์ แบ่งออกเป็นหลายๆส่วน เพื่อเนรมิตพื้นที่สวนปลูกต้นไม้ดอกไม้แนวตั้งให้กับประเทศที่มีพื้นที่ไม่มากนักได้อย่างลงตัว โดยมีไฮไลท์สำคัญคือ OCBC skyway เป็นทางเดินชมวิวแบบพาโนรามาเชื่อมต่อระหว่าง Super Tree Grove ต้นไม้ขนาดใหญ่ สิบสอง ต้นภายในโครงการ ด้วยความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตร สูง ยี่สิบสอง เมตร ซึ่งตกแต่งด้วยแสงสีที่สวยงาม เหมาะแก่การเดินเล่นในยามค่ำคืน อันดับที่ เก้า แกรนด์แคนยอนสกายวอล์ก ที่นี่คือทางเดินกระจกใสรูปเกือกม้า ยื่นออกไปจากหน้าผาแกรนด์แคนยอนในรัฐแอริโซนาของสหรัฐอเมริกา ยื่นออกไปราว ยี่สิบ เมตร ที่ระดับความสูง สี่พัน ฟุต หรือเกือบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เมตร เหนือแม่น้ำโคโลราโด สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นหนึ่งในทางเดินกระจกแรกๆของโลกที่สร้างความหวาดเสียวให้แก่ผู้ที่ได้มีโอกาสมาเยือนและมองลงไปสู่เบื้องล่าง และแม้กระจกจะหนาเพียง สี่ นิ้ว แต่ก็ได้รับการยืนยันว่าสามารถรับน้ำหนักได้เทียบเท่ากับเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด อันดับที่ แปด กลาเซียร์สกายวอล์ก อีกหนึ่งสกายวอล์กกระจกรูปเกือกม้าที่ได้รับการกล่าวขวัญถึง ยื่นออกไปจากหน้าผา สองร้อยแปดสิบ เมตร เป็นจุดชมวิวภูเขาน้ำแข็งและน้ำตกที่สำคัญของเทือกเขาแคนาเดียนร็อกกี้ในอุทยานแห่งชาติแจสเปอร์ ประเทศแคนาดา อยู่เหนือระดับพื้นดิน เก้าร้อย ฟุต หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นสกายวอล์กที่ได้รับการยอมรับอย่างมากในแวดวงสถาปนิก ได้รับรางวัลด้านการออกแบบ ซึ่งรับประกันถึงความสวยงาม และมีความคิดสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดี อันดับที่ เจ็ด Top of Tyrol ทิโรเป็นรัฐที่อยู่ในประเทศออสเตรียที่เต็มไปด้วยสกีรีสอร์ทปกคลุมด้วยหิมะเกือบตลอดทั้งปี ชาวยุโรปนิยมมาท่องเที่ยวและเล่นสกีกัน และมีจุดชมวิวแบบพาโนรามาที่เรียกกันว่าหลังคาหรือส่วนบนสุดของทิโร ซึ่งทำให้สามารถมองเห็นเทือกเขาแอลป์ได้โดยรอบณความสูงที่ระดับ สามพันสองร้อยสิบ เมตร แม้จะทำเป็นทางเดินสั้นๆ ยาวเพียง เก้า เมตร ยื่นออกไปจากภูเขาหิน แต่ก็ยาวพอที่จะสร้างความหวาดเสียวให้กับนักท่องเที่ยว ที่ต้องปีนขึ้นไปก่อนที่จะได้ชมวิวที่สวยงาม อันดับที่ หก ทางเดินน้ำตกอิกัวซู อิกัวซูเป็นน้ำตกที่อยู่ระหว่างชายแดนประเทศบราซิลและอาร์เจนตินา เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ และยังเป็นหนึ่งในน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่าน้ำตกไนแองการา ประกอบด้วยน้ำตกน้อยใหญ่มากมาย มีการทำทางเดินยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ลัดเลาะไปตามไหล่ผา และบางช่วงผ่านกลางแก่งในน้ำตก เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเที่ยวชมและสัมผัสกับละอองของน้ำตกอย่างใกล้ชิด อันดับที่ ห้า ทางเดินริมหน้าผาคลิฟวอล์ค ที่สวนสะพานแขวน Capilano ในเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา นักท่องเที่ยวสไตล์ adventure นอกจากจะได้ผจญภัยเที่ยวชมธรรมชาติด้วยการเดินบนสะพานแขวน ซึ่งยาวกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร สูงกว่า เจ็ดสิบ เมตร เหนือแม่น้ำ Capilano แล้ว ยังจะได้เดินบนทางเชื่อมต้นไม้ใหญ่ สูงจากพื้นดิน สามสิบสาม เมตร รวมไปถึงไฮไลท์สำคัญคือ Cliffwalk ทางเดินชมวิวริมหน้าผาที่สูงกว่า สองร้อย เมตร ที่เพิ่มความหวาดเสียวด้วยช่วงโค้งพิเศษ ที่ใช้เส้นลวดสลิงขึงทางเดินที่ห่างออกมาจากหน้าผาราว หก เมตร ซึ่งเวลาเดินก็จะได้ลุ้นกับความรู้สึกของพื้นที่สั่นไปพร้อมกัน อันดับที่ สี่ ทางเดินเลียบหน้าผาเทียนเหมินซาน อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย ในมณฑลหูหนานของจีน ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาจากการใช้เป็นฉากประกอบหนัง Avatar ทำให้นักท่องเที่ยวมาเยือนเป็นจำนวนมากตามรอยหนังดัง โดยนอกจากจะได้นั่งรถกระเช้าไต่เขา เที่ยวชมประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน และข้ามสะพานกระจกแล้ว ยังมีสกายวอล์กทางเดินแห่งศรัทธา หน้าผาลอยฟ้า ที่ทำเป็นระเบียงทางเดินเลียบหน้าผาความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ให้ได้พิสูจน์ความกล้าที่ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร โดยส่วนหนึ่งของทางเดินมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ทำเป็นทางเดินกระจก โดยสร้างความหวาดเสียวให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี อันดับที่สาม ทางเดินกระจกเขาไถ่หาง อีกหนึ่งทางเดินกระจกในประเทศจีน อยู่ที่มณฑลเหอเป่ย บนภูเขาไถ่หางตะวันออก เป็นทางเดินกระจกสูงเกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เมตร กว้าง สอง เมตร ยาว สองร้อยหกสิบหก เมตร เป็นที่สนใจสร้างกระแสในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อมีการออกแบบโดยใช้เทคนิคพิเศษ ทำให้แผ่นกระจกช่วงหนึ่งดูเหมือนมีรอยร้าวเมื่อเดินผ่าน สร้างความตกใจให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก จนผู้สร้างต้องออกมาขอโทษต่อสาธารณชน และนำเทคนิคพิเศษนี้ออกไป พร้อมกับยืนยันว่ามีการตรวจสอบความแข็งแรงของพื้นกระจกนี้เป็นประจำ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว อันดับที่สอง ทางเดิน EdgeWalk เลาะขอบตึก CN Tower ดูเผินๆ ตึก CN Tower ในเมืองโตรอนโตประเทศแคนาดา ก็คล้ายกับหอสื่อสารหรือตึกระฟ้าในเมืองใหญ่ทั่วไป ที่มีร้านอาหารและจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาไว้ให้เช็คอิน แต่บริการที่ดูจะแปลกและหวาดเสียวกว่าที่อื่นๆ ก็คือ EdgeWalk คือการพาเดินเลาะโดยรอบขอบตึกแบบไม่มีอะไรกั้น แทบจะหลุดลอยออกไปในอากาศ ซึ่งแน่นอนว่าต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ พร้อมอุปกรณ์และชุดป้องกันแบบจัดเต็ม โดยตัวตึกนั้นสูง ห้าร้อยห้าสิบ เมตร แต่จุดที่ให้บริการทัศนศึกษาขอบตึกนั้นอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า เมตร ซึ่งก็สูงพอที่จะสร้างประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน อันดับที่หนึ่ง ปีนสะพานฮาร์เบอร์ สำหรับบางคนการไปเที่ยวประเทศออสเตรเลีย แล้วได้ไปเดินเล่นบนสะพานฮาร์เบอร์ที่สูง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมตร ยาว หนึ่ง กิโลเมตรนิดๆ ล่องเรือชมวิวอ่าวซิดนีย์ก็อาจจะเพียงพอแล้ว แต่ถ้าใครอยากเห็นโอเปร่าเฮาส์สัญลักษณ์ประจำเมือง หรือเห็นอ่าวซิดนีย์ในมุมที่สูงและแตกต่างกว่าเดิม ก็อาจจะใช้บริการปีนสะพานฮาร์เบอร์สุด extreme โดยจะมีไกด์พาเดินไปบนโครงเหล็กของสะพานโค้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง ภายใต้ชุดและเครื่องป้องกันความปลอดภัยแบบเต็มยศ นับเป็นประสบการณ์การเดินบนสกายวอล์กที่พิเศษสุดอย่างแท้จริง หลังจากเราพาเดินกันมาทั้ง สิบ ที่แล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบหรืออยากไปเดินบนสกายวอล์กที่ไหนกันบ้าง หรือบางคนอาจจะบอกว่าเดินบนพื้นดินนี่ก็สบายดีกันอยู่แล้ว ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอย่าได้ไปหาที่เดินสกายวอล์กแบบแผลงๆกันเองนะครับ เพราะทุกที่ที่หวาดเสียวที่เราพาไปชม ก็มีการป้องกันเป็นอย่างดี ส่วนไม่ว่าจะเดินอยู่ที่ไหน AbdulThaitube ก็ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับการเดินในทุกๆวันกันนะครับ